Superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. It ain't you, baby. If I ain't got you. Some people want diamond rings, some just want everything.
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี PUBG Mobile นะครับวันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นคือร้าน Wisman Shop นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเติมกับร้านนี้เราจะได้ ยู ซี ราคาถูกไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละครจากนั้นแอดไลน์ไปที่ Wisman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไม่เจอนะหรือจะสามารถเข้าไปซื้อในเพจ Wisman Shop ก็ได้และในตอนนี้นะครับ Wisman Shop เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เพิ่มให้ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับสำหรับลูกค้า On the Titan เนาะอ๋อ Attack on Titan ใช่ปะ ได้ให้แบบฟรีอ่าฟรีกันใช่ปะได้ได้เดี๋ยวพี่ไปโทรหาพับจีแป๊บ ลองฝั่งนู้นมาเลย
เกินไป
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
ลงหนึ่ง ไอตัวนี้น่าสงสารจริงเพิ่งลงเพิ่งลงร่มมาเลย
ติดเออ
ลงสอง
มีหมวกอ่ะ
เฮ้ย
งั้นแบบ
หาย ต้นมันหายไปเลยอ่ะ ไม่หายเฉย
I need a weapon.
พี่ยิงล้มมันนะ
วาร์ปเหรอ
เออ พี่ยิงล้มแล้วหายเฉยเลย
Need a weapon.
ลงสามตอนต้องตามพี่มาช่วยแล้วล่ะ ตามตามมาช่วยพี่แล้วล่ะ
ไปเดี๋ยว
ได้ได้
เดี๋ยวลากให้
สวย
เดี๋ยวตัวเดียวนะ
หมดตี้หมดตี้ตรงเนี้ยดึงก็เสร็จแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ใช่หมดตี้หมดตี้ ฝากได้
เสียงไอ้ตัวนี้โคตรดัง
I got supplies.
เดี๋ยวพี่จะอันนี้ให้เดี๋ยวพี่จะ ฝากเรื่องมาให้ครับเรื่องไอ้ Attack on Titan น่ะนะ ตึกวายคนนะ
เนี่ยตึกวายยิงกันนะ
ไม่รู้คนหรือบอท
ไม่เหมือนมีเสียงโกดังสองเลยวะดูไกลจัง
ใช่ เราดันซ้ายก่อนได้เลยทุกคนไปดันซ้ายก็ได้
ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับใครมาใหม่ใช่ครับทามมันเลือกได้ไงทุกคน เออเขาเขาหล่อเขาเลือกได้ไง
โอ้ย โอ้นอนเนี่ย สวย เดี๋ยวในตึก
Watch out!
ตรงนี้แตะได้
Out.
แต่ได้แต่ได้
ตึกแล้วก็ กระทบหน้า
Watch out!
เราแตะก่อนเราแตะก่อนดิโอ้โห เรามายิงก่อนทำไมเล่าเมื่อกี้ ผมยิงแตะได้นะ แต่พี่เขาขึ้นมาพี่ค้ำไม่อยู่เนี่ย
ใช่แตะได้ มาละ
Watch out!
ใช่มาละ
ยิงฟรีเลย
ลงหนึ่ง
ไม่ตัวนี้
ใช่เดี๋ยวพี่ปั๊มย่าง
ข้างล่างเนินล่างเนิน
นั่งเนินไหนไอ้ย่านะ
นี่นี่ตรงนี้ที่เดิมเลยที่
Watch out!
ใช่ย่ามาย่ามา
เดิม เดินไปละ
Watch out!
ซ้ายสุดเลยนะทางเลย
กำลังอ้อมไม่อยู่
นี่นี่
Watch out!
ลงขวาไปได้เลย
หมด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 
สวย
อู้ทำไมเราวันนี้เราโหดจังวะทุกคน ผมกลับมาเนี่ย comeback เนี่ย
ชมตัวเองก็ได้
เออ
แปดสิบ
แต่เมื่อกี้ยังยังน็อกอยู่ใช่ไหม
ที่เขาอยู่ไหนวะเนี่ย น็อกอยู่
ลิฟต์มีฟาร์มแล้ว
พวกดักอยู่หน้าแล้ว ทีมเราต้องกินไก่ ทีมเราต้องกินไก่
ตอนนี้มีรถมาหนึ่งคันตรงนี้
มีรถมาข้างหน้า
พวกดักอยู่หน้า แล้ว
Watch out!
เห็นคนละ
ใช่
โคตรเจ็บ ไม่เห็นตัวยิงงั้น ในเมือง
Watch out!
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
Marked a location. Marked a vehicle.
บ้านนี้ตัวนึง
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
ได้
<coughs> บ้านนี้ตัวนึงแล้วก็
อ๋อเอฟโฟไม่มีของแต่งเลยนี่หว่า บนเขามีตัวหรือสองตัวนี้แหละ
ใช่มันมีบนเขาคองจะปล่อยคิตตันจำนวนมาก โอ้ยยังตามมาอยู่น้องดีบีระวัง โอ้สงสัยต้องเก็บมันจริงๆแล้วมั้งเนี่ยตัวเนี้ย
เห็นไรก่อน
Watch out!
หินนี้ตัวนึง
พี่ว่าขึ้นชาร์จดีกว่า
ลงเนินไปแล้วอ่ะ อืมต้องไปแล้วแหละ
อืมพี่ว่าขึ้นชาร์จดีกว่า
ช้าไป
ใช่มันกำลังชาร์จกับตี้หนึ่งอยู่
เห็นแล้วพี่ละ ต้องไปแล้ว
เราไม่ต้องยิงมันแล้วนะ ดี บี ดี บี ออกมาเลยออกมาเลยไม่ต้องยิงมันแล้ว
ตรงนั้นลงขึ้นขึ้นขวาได้นะ
ใช่
Marked a location.
ได้ได้
เราอยู่ข้างบนได้
ได้ได้ เดี๋ยวต้นขึ้นขวาเลยเดี๋ยวพี่เล่นดูซ้ายให้
มันน่าจะนอน ใช่ มันน่าจะนอนงูอยู่อะ
ด้านหน้าด้านหน้า smoke
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
โอเค
เจอละ
ตัวใกล้เราหายไปไหนไม่รู้
ตายตายตรงนี้หมดตี้
เขาไฟอะใครอยู่นี่
ไม่รู้อ่ะไฟฝั่งนู้นมั้ง
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
แต่ตายหมดแล้วนะตรงนี้
ใช่
อันนี้ตัวสุดท้ายที่ยิงตายปุ๊บเลยตายเลย แต่ไม่รู้อีกตี้นึงมันอยู่ไหนอะหาไม่เจอเลยเจอแล้วเจอแล้ว
อืมเคาะมา
น็อก หินนี้เลย
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
ไม่ปั๊มมันแล้วเลือดอะใส่เลยเฮ้ย นอกวงหรือเปล่านะ
ใช่นอกวง
หรือขอบพอดี
ไม่แน่ใจนะ
Watch out!
ขอบ
ตายเลยไม่มีเพื่อนจบ ไม่รู้ไม่มีเพื่อนหรือเปล่านะต้องลองไปเช็คดูพี่ว่า
ที่มันมีตัวแบบไกลๆบนเขาอยู่อาจจะเพื่อนมา
ถ้าถ้าจำได้น้องชื่ออะไร น้อนน้อนแอมไงครับพี่จำได้พี่จำได้ แต่ยังไก่นะคานูเอาข้าวมาตั้งรอได้ครับถ้าไม่ไก่ไม่รู้ว่าจะจะว่าไงล่ะ ถ้าไม่ไก่ก็ทำใจครับ เฮ้ยมีคนด้านหน้าเสียงเสียงรถ
ดูขวา
ปะ ใช่จริงด้วยตัวท้าย หึยิงอะไรพ่อหนุ่มคนเหรอ
ยัง
กราฟิกอะไรครับ ผม
รออะไรล่ะเอาหมดตีแล้ว
ชัด
กราฟิกเอ่อสีสดใสครับแล้วก็ความสว่างสุดๆเลยครับ
ใช่ปะ เจเด้
สวัสดีครับขอบคุณสิบดาวด้วยนะครับ
ไปรถขับมาด้านบน
น็อก
อ่า ตัวเดียวปะ
ใช่ แล้วก็ในบ้านบ้านนี้
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
บ้านนี้
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
คนเหรอ ด้านบนอ่ะตายหมดแล้วนะ
ใช่ ยังน็อกอยู่นะข้างบน
เจนนะ เอาจริงเรารอให้มันลงมาได้ต้นต้นต้นไม่ต้องขึ้นก็ได้ต้นรอมันลงมาก็ได้เราคุมตำแหน่งก็ได้เชื่อพี่
มาดูบ้าน
ใช่บ้านอ่ะบ้านมีคน
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
ใช่มาดูให้อยู่
เมื่อกี้เห็นอยู่หน้าต่างนี้
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
โอเค
โอ้ยโดนยิง โอ้ยโดนยิง
เสียงก็ยังฟันเลย
ทีมเราต้องกินไก่
เข้าเกมเราได้ครับไทม์
Watch out!
วิ่งไม่เห็นด้วย
วิ่งมาแล้ว
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
Watch out! Watch out!
หินนี้หิน
เฮ้ยทำไมตัวผมกระตุกวะ กระตุกเฉย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
ดักได้นะ
ต้องเข้าต้องต้องเข้าวงไป
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน ต้องขึ้นบนอ่ะมันต้องต้องมาเหมือนกันแหละ เราไปดักมันในวงดีกว่า เสียงเสียงอย่างปั่นทำไงได้เสียงแบบนี้ครับอ่าไปซื้อแพ็คไปซื้อแพ็คของอ่า พี เอ็ม พี แอล อะครับใช่ในหน้าเบตเตอร์เลตครับ ในหน้าในหน้าในหน้าเบตเตอร์เลตจะมีนะ หน้าเบตเตอร์เลตจะมีครับลองลองไปดูได้คือแบบมันต้องเอาไว้แลกนะต้องเอาไว้แลกครับมีเสียงไว้แลกตอนนี้สี่สี่ อาจจะสี่สี่ครับสี่สี่หนึ่งใช่สี่สี่หนึ่ง
มีสองตีอะเหลือ อืม
ไอ้ที่นั่นไม่รู้ครบตีเปล่านะ พี่อยากโหมนะพักทานข้าวบ้างได้ครับน้อน
ระวัง
ได้พี่ดูแลตัวเองอยู่แล้วแน่นอน เนี่ยตรงนี้ดักได้ตรงนี้ดักได้
เดี๋ยวละ
ตรงไหน
Watch out!
ตัวเดียวนะ
Watch out!
เอ้าตายเหรอ
อืมตัวเศษแหละ มันโดนตัวนั้น
เอ็ม สิบหกเคาะนี่อย่างอย่างเทพเลยทุกคนบอกเลยนะครับ
เรือฝั่งนู้น
เอ็ม สิบหก เคาะนี่แบบเป็นอะไรที่แบบ นิ่งกว่ามินิอ่ะผมบอกเลยนิ่งกว่ามินิมากๆนะครับ เจอแล้วตรงนี้
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
อุ๊ย สวย
ลงหนึ่ง
ชิดได้นะ
คิดให้อยู่
สวยต้น ชิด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 แล้วเน็ต หืมบ้าเอ้ยขวามา สวย
ตรงนี้ตายหมด
แล้วขวาใช่ปะ
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
เดี๋ยวขวา
ใช่มันในขวา
ตรงไหนมามา
หมดตี้หมดตี้
สวย
ไก่ละจ้า ส่งดาวกันมาได้นะครับ ใครที่แบบอยากส่งดาวก็ส่งกันมาได้นะครับ ขอไลค์คนละแชร์ด้วยนะ ไก่เล่า โห ไก่แบบ